สำหรับคนที่มีกลิ่นปาก ท่านระงับกลิ่นปาก ใช้ยาสีฟัน หรืออมยาบ้วนปาก มันก็แค่ปาก แต่มันไม่เข้าไปถึงในท้อง เพราะกลิ่นอาหารมันจะมาจากในท้องเรานะครับ นี่เลยครับใบสะระแหน่ท่านไปซื้อมาเลยยี่สิบบาท แล้วก็ตั้งน้ำไว้ใส่ลงไป ต้มเลยครับ ต้มงี้นะ ต้มให้เดือดเลยครับเคี่ยวจนให้มันออกออกเหลืองให้หมดเลยออกเป็นขีสีเนี่ยออกให้หมดเลยให้ให้น้ำมันแบบเป็นสีชาแก่ๆเลยเสร็จแล้วก็ท่านก็ไปแช่ตู้เย็นกินเช้ากลางวันเย็นได้ยิ่งดีรับรองไม่เหม็นปากเพราะพวกยาสีฟันยาบ้วนปากเนี่ยมันก็แค่กลั้วปากแต่เนี่ยมันลงมาในท้องเพราะอาหารเรากินเข้าไปเนี่ยมันเหม็นมันก็จะออกมาตามนั้นแต่ถ้าท่านใช้ใบสะระแหน่นะครับใบสะระแหน่สดๆเนี่ยหรือตากแห้งก็ได้ต้มน้ำแล้วกินนะครับรอให้มันเย็นกันจะกินร้อนๆนะไม่งั้นงามแงะถือบวชไม่สึกเจียมรับรองครับปากไม่เหม็นแน่นอนลมหายใจก็ไม่เหม็นเจริญพร